สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยไทยนะคะ ตัววิ่งลูดเนาะ มาสายเลยนะคะ วิ่งลูดหวยไทยนะคะ ให้ไปที่ สองห้า นะคะ ให้ไปที่ สองห้า ตัวจับคู่นะคะ สองสาม สองศูนย์ สองห้า นะคะ ห้าสาม ห้าศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์ ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ อันนี้เป็นตัววิ่งลูดหวยไทยนะคะ งวดก่อนนี้ก็เข้าไปที่ เก้าเก้า เนาะ งวดนี้ไม่มีหกกับเก้าค่ะ ไม่มีตัวกำหัวนะคะ ตายแล้ว ตัวเม็ดเดียวของเราให้ไปที่ เก้า นะคะ แต่ว่าเด่น ศูนย์หนึ่งสอง เนาะ โอ้ เข้าขั้นอยู่ที่ ศูนย์หนึ่งสอง ก็มีศูนย์มีสองเอาไปพิจารณากันดูนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ